ผมอยากจะขอบคุณ YouTube เลยครับ ที่ให้ผมได้รู้จักตัวตนในเจ้าของครับผม
มารับยาด้วยค่ะ คนไข้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมอีกแล้วครับพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้ บ่าวเหลิมมีเมนูมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับประทาน ได้แซ่บๆไปนำกันกับบ่าวเหลิมครับผม มื้อนี้เป็น ไก่อบโอ่ง ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งครับผม เป็นตาแซ่บบ่ครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งทางนี้นะเครื่องเต็มอาญะเลยทางใน ครับพี่น้องมานี่ แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับผมไก่อบโอ่งครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มของอ่าไก่อบโอ่งครับ เดี๋ยวบ่าวเหลิมสิลองชิมไปเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติแนวใดครับพี่น้อง คล้ายๆเป็นน้ำจิ้มแจ่วนี่นะครับแต่ว่าบ่รู้ว่ารสชาติ สิเป็นแนวใดเรามาลองชิมกันเบิ่งครับ ขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้ จุดตลอดตลอด ขาอวบขาอวบข้าวเหนียวครับผม มาครับมาครับบัดนี้ พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนครับมา แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับ ไก่อบโอ่งครับผม ขออนุญาตใส่มือนะครับ ขามันครับ ขามันพี่น้อง เดี๋ยวจะลองชิมน้ำจิ้มมันก่อนว่า มันเป็นอะไรครับผม พี่น้อง น้ำจิ้มมีความ สมๆจังน้อยครับ ออกไปทั้ง คือยังเจียวเจียวพริกผงใส่บักนาวพี่น้อง แต่ว่าก็ออกหวานๆนิดนึงแซ่บด้วยครับมาไปที่นี่ อืม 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 พี่น้อง ไก่ตัวนี้เห็นตัวบางทีนี่ ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ ไก่อบโอ่งครับผม ไก่ที่ว่าตอนที่ว่าบ่ทันได้จิ้มน้ำจิ้มนี่รสชาติมันนี่เป็นแบบว่า มันก็ มันก็เปื่อยดีนะครับพี่น้องแต่ว่า แซ่บอะครับเป็นแบบแห้งๆครับพี่น้อง แห้งๆจักหน่อยครับผม อืม แซ่บหลาย อืม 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 ผมอยากจะขอบคุณ YouTube เลยครับ ที่เฮ็ดให้ผมได้รู้จักตัวตนในเจ้าของครับผม
มารับยาด้วยค่ะ คนไข้
พี่น้องครับเนี่ย ภาพยนตร์ครับผมภาพยนตร์ไก่ แซ่บๆครับแซ่บๆ อืม น้ำจิ้มจะมันแซ่บ อืม แบบ อืม เนื้อก็แน่นดีครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตอน อืม อืม ใจเย็นลุงพี่ ให้ลูกน้องกินก่อน พี่ว่าหากินน้ำครับผม อืมใจเย็นใจเย็น อืม อืม โอเค คอมันครับ อ๋อ ไก่เก๊กว่ากินอีก อืม เบิ่งเหนือทางไหนพี่น้อง ขาวครับผม สุก แซ่บ พ่อพี่น้องมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนครับ แต่ว่าก่อนเราจากกันก็ เช่นเดิมเช่นเคยครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่ กำลังที่ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับผม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้บ่าวเหลิมกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับ กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องโอ้ตัวบักแง่ครับผม เว้นตัวหน่อยได้ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเหลิมกินบ่เบิดหรอกครับ เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม